สกลพาขึ้นมาคลองบอลมาได้เรื่อยๆก็สกลโอ้ทางซ้ายมีทางซ้ายมีซ้ายมีนะให้ขวาให้ขวาที่มาจาก
เอ้ย มาแล้วอย่านะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมก่อน มองกล้องก่อน สวัสดีค่ะ วันนี้เรามางานระวังท่อนะลูก เรามางาน Idol League นะคะ เรามาเชียร์ป้าป๋านะคะป้าป๋าเตะบอลแล้วก็เป็นโค้ชด้วยกำลังจะเข้าไป โอ้ เสียงคนกรี๊ดดังมาก เดี๋ยวเราไปรอ ข้างในเดี๋ยวไปข้างในแล้วเราถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ไปค่ะ เป็นฝาแฝดค่ะ เดี๋ยวเป็นรูปนี้นะคะ mini heart หน่อย mini heart
แข่งมาก่อนเลยฮะ และนี่แหละครับคือรอบรองชนะเลิศนะครับไฟไนท์พบกับฮิปฮอป โอ้โหแล้วเล่นกันมาตั้งแต่เที่ยงสุดยอดมากๆเลยนะ
เล่นเร็วเลยนะของพี่บอล โยนมาอ้าวถึงด้วยไหม
โอ้ย เจ็บไหมอ่ะ
ครับ เอาไว้นะครับจังหวะนี้
เจ็บไหมอ่ะ ไปไกลเลย โอ้ยแย่แล้ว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 ไม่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 เอ้ย
แล้วสวน ประตูถึงก่อน ฝั่งฮิปฮอปนะจะเปลี่ยนตัวนะครับ
ไม่ใช่หรอกป้ายืนสั่นอยู่ตรงนั้น ลงแล้วเหรอ เฮ้ยอย่าวิ่งเยอะเป็นหัวใจ
ครับ ขออภัยนะครับและมาดูเตะมุม ซ้ายได้ ครับที่ปืนเคลียร์มาครับ
จ้าจ้า
สวนก่อนครับ
ไปได้ไปได้
ดี
เหลือจะเชื่อ ความเร็วนะครับจังหวะนี้ อุ้ย เยี่ยมครับตั้งแต่คนจ่ายและความเร็วคนยิงครับ
จังหวะวิ่งแซง สุดยอดมากฮะ
นี่ฮะ ดูครับคือคนแนวรับไปโฟกัสคนที่อยู่ตรงกลางแต่ว่าเขาเลือกตัวไกลครับ
ครับ
แล้วจังหวะนี้ถึงบอลก่อนแล้วแตะมาแล้วดูบอลที่มันไหลเข้าประตูเบียดเสาครับโอ้โหพอดีเป๊ะทุกอย่างครับ
ครับ
ยอดเยี่ยมมากๆนะครับ หมายเลข5นะครับ นายติ้วันนะครับหรือว่าน้องนิวนะครับน้องนิวนะครับสุดยอดมาก
ครับ น้องนิว สุดยอดลูกนี้สวยมาก
แล้วเมื่อกี้นักพากย์มองไม่ทันว่าใคร assist คน assist ก็ยอดเยี่ยมต้องให้เครดิตอีกหนึ่งคนเลยนะ
ใช่ครับ
แล้วก็ครึ่งแรกครับครบแล้วทดเวลาบาดเจ็บ2 ชั่วโมง
เฮ้ยนะ2 นาทีพอ
โอเค2 นาทีครับ
นี่เตะแรงหนาเนี่ย
แล้วขึ้นเกมเร็วมาบอลมันสปินอ้าวแก้ไขดีครับพี่บอลจี้มาพี่บอลในเขตโทษยิงเองโอ้ยเซฟได้
โอ้ เฮ้ย
จังหวะ2มงมาลูกนี้เอาแตะมาได้แต่ยังมีตัวซ้อนครับไฟไหนบอกขอบุกต่อผู้ตัดสินบอกไม่ให้บุกครับฟาวล์
ว้าว
โอ้โหพี่บอลเอกภูมินะครับเมื่อกี้ฝั่งขวานะ
ครับ
ขึ้นมานี่ ซัดเหน่งๆเลยครับแก้ไขได้ดีนะเพราะบอลมันเหมือนสปินช้าแล้วแต่ว่านี่ครับรอจังหวะแล้วไปกับบอลได้แล้วก็ไม่มีทางเลือกครับต้องยิงยัดมุมแคบแต่ยาเมาครับประตูฮิปฮอปเซฟได้
ใช่ฮะ ครับ
แล้วก็นี่ฮะจังหวะจะสวนกับ ก็ต่างคนต่างพยายามจะเอาบอลมาเล่นเนี่ยนะครับ
เหยียบขาเหรอ
50-50 แบบนี้ครับ
ไอ้ขี้โก
คนน้อยพอดีฮะ
ง
อ้าวครูไม่ได้ให้ดู
อ๋อ ไม่รู้
มีเปลี่ยนตัวนะครับ
ลูกเครียดแล้วลูกเครียดแล้ว
คนทำประตูออกนะ
เอาโค้ชออกก่อนเอาโค้ชออกก่อน
แน่เลยทำประตูครับ
เอา
ครับ
นี่ฮะรูปเกมที่เกิดขึ้นเนี่ยเหมือนตอนครึ่งแรกเลย
ฮะ
ก็คือฝั่งของไฟไนท์เนี่ยมาครองบอลอยู่ในแดนของฮิปฮอปครับ แล้วจังหวะนี้ให้ถึงครับ โอ้โหโดนบีบ2ผู้ตัดสินให้ฟรีคิกเลยครับจังหวะนี้
หา
ครับผม
หา
เป็นฟรีคิกระยะหวังผลได้นะ
โอ้ย
จังหวะพลิกหนีกลับมานะครับแล้วก็เข้ามา2คนเลยครับ
อ๋อเดาได้เราได้หรือเขาได้เขาได้ใช่ไหมคะ
ไปจากด้านหลังนะโอ้ฟาวล์ฮะลูกนี้
เป็นพี่จอร์จครับ
ยินดูลุ้นอย่าให้เขายิงเข้าลูก โอ้ ไม่นะ
บอลสักกำแพงครับ
ฮะ
กลับบ้านถูกยัง
ทีมชาติไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ฮะ บอกว่ากัปตัน
บ้าน
เป็นไง ทีมชาติไทย ไม่เข้า
เอาครับลูกนี้
ไม่เข้า
ไปยิง
โอ้
ตัวครับ
ครับ
อ้าวแล้วมาได้ไปขึ้นมาพี่ฮอปลูกเดียวลูกเรายิงลูกนี้โอ้โห
ต้องเคลียร์ออกไปก่อนแล้วลูกนี้
เหมือนเมื่อกี้นี่เลือกที่จะปาดไปเสาสองให้น้อง
โอ้
หนีสวย 3 คนเลยนะโอ้โห
โอ้ โห หลอกเรียบฮะ
เอาโอ้เกือบวิ่งตามไปเก็บได้อีกครับแต่ชาลีมาถึงก่อนลูกนี้
ไป
พอเรียบด่วนพยายามแย่งบอลได้ชาลีมาแล้ว41ครับ41ครับสุดท้ายฟาวล์ครับ
โอ้โห แกหลอกเรียบนะเหมือนพี่ป้อครับเมื่อกี้นี้
พี่ปอเรียบด่วนนะครับ
ครับผม
เล่นกันต่อแล้วครับตอนนี้
เอ้ย
มาแล้ว อุ้ยไปมาแล้วยิงบอลไหลมาทันไหมทันไหมกดเสาตีซ้ำโอ้โห
บาดใจ
โอ้โหสุดยอดครับหลวงพ่ออะไรครับที่ฮิปฮอปห้อยอยู่ครับ
อย่างเหนียวครับบอกเลยจังหวะเมื่อกี้นี้
เอ้าแต่ความปลอดภัยยังไม่จบครับรถถังแตะขวาโดนสกัดออกไปได้ครับ โอ้โหช็อตเมื่อกี้ครับ ไม่น่าเชื่อ
เกิดอะไรขึ้นนะเดี๋ยวเรามาดูภาพช้ากันหลายจังหวะมากครับเมื่อกี้นี้
กล้องซูมโจ๊กเกอร์ DMT กับพี่บอลครับนี่ฮะจังหวะ ยิงบอลค่อยๆไหลอ๋อพี่บอลยิงแล้วนี่ครับเป็นโจ๊กเกอร์สกัดบนเส้นสกัดไปชนเสาครับ
โอ้สุดยอด
โอ้โหแล้วก็โชคดีของดีพอก็คือพอบอลชนเสาเนี่ยมันไม่มีผู้เล่นของไฟไนท์ตรงนั้นครับ
ใช่ฮะ
พี่บอลแกก็เร็วแล้วนะครับ โอ้โหโจ๊กเกอร์ครับช็อตนี้นี่คือ
สุดๆนะบอกเลย
save of the tournament ของจริงครับ
โอ้โห
โอ้โหโจ๊กเกอร์ DMT ครับ
โอ้ ต้องถึงขั้นปรบมือฮะตอนนี้โอ้โหสุดยอดจริงฮะ
ให้มาแม่นด้วยแล้วยกขาไปดู ยังไงให้มาง่ายๆน้ำยิงเดียว เคลียร์เคลียร์แล้วก็ และทีมแรกที่เข้าชิงครับ
ด้วย เดินทางมาถึง
ป๊าป๊าเก่งไหม
รอบรองชนะเลิศรอบตัดเชือกรอบ semi-final รอบก่อน
โอ้ย กลัวล้ม
ฮะ
นัดชิงชนะเลิศจบแล้ว
ล้มหรือเปล่า
ตัวคนไม่รู้
ป๊าป๊า
อีสานยูไนเต็ดครับบัวแรกนี่เดือดมากที่ต้องเต
สุดยอดจี๊ดจ๊าดมาก นี่ฮะแล้วก็โอ้โห ทำสิ่งที่
ชื่ออะไรลูกชื่ออะไรกัน
เอวาสวัสดีค่ะสวัสดีพี่เอวระดามาลูก
ระดามาเอมา ชื่ออะไรบอกพี่เอมาสิชื่ออะไร
โอ้ยโชว์ไทย
ป๊าขอกล้องหน่อย
วันทูลูกนี้เลือกได้ไหมลอยไปหรือเปล่าใช่เลย
ป๊าขอกล้องหน่อย
ลีลีใครพี่คนโตคนไหนคนโตลูก
โอ้โหจังหวะจะ เล่น 1-2กันครับ
คนไหนคน
หนูเข้าไปแล้วได้เขาไป
แล้ว
ไป
ให้
ลูก
แล้วดาเข้าไป
มานิดนึงไม่ทันครับจังหวะนี้
คนเหมือนเอวาเลยนี่ดูสิ
นี่ครับแล้วมาถึงยกมือสู้ที่ปืนเลยครับจ่ายเลย
ผู้หญิงฉี่หมดเลย ป๊า
อันนี้พี่คนโตอันนี้คนโตครับ
ขอบคุณด้วยนะครับเจมาร์ทคุ้มใจคุณค่ามากกว่าที่คุณคิดและเตรียมพอ
มาขอถ่าย
เดี๋ยวขอถ่ายแฝกก่อน
ได้แลกพอยต์ใจแลกได้ทุกวันนะครับ พูดถึงผู้ใหญ่ต้องเสียงหล่อนิดนึงครับ
เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมีแจกขนมเค้กกระเป๋าซาร่าด้วยค่ะ
My Snack by มาเดอร์เนมัน
ครับ
ให้ทุกคนเลย
โคตรอร่อย
ครับ
ที่มา
น้องชอบขนมสแน็ค
ฮิปฮอปเชื่อมร่วมงานสู่โลกอนาคตซาร่ายาบำรุง
มันฝรั่งมากครับ <laughs> วันนั้นรอบคัดเลือกเอาไปกินกันเยอะมากเลยครับ
ที่ฮิปฮอปเป็นใหม่
พี่เนทจะมาด้วยค่ะ
เอวาเซ็นเสื้อให้น้อง
ฉลองบอลทีอิมเปเรียลซัมเมอร์เกตประตูสู่โลกฟุตบอลที่ถูกร้านเราฟุตบอลที่เราทีมญี่ปุ่นซัมเมอร์เกต
<laughs>
เริ่มจากพี่เนทก่อนได้ไหมคะให้พี่เอวาเช็คพี่เนทก่อน
ต้องขอบคุณกันแบบมากโอ้ยไม่ต้องแล้ว
ไปบัดดีพี่เอวาก่อนลูกไปละเราไปนั่งดูต่อ
เมื่อกี้นี้ฮะจังหวะ
ครับโอเคไปลูกไป
ส่วนของอีสานก็เก้าคือสัญชัย สัญชัยโพ ชื่อ
ป๊าเจ็บขา
เกมเริ่มเป็นฝั่ง ทางฝั่งของอีสานชุดเสื้อเขียวกันดำเป็นฝ่ายเคลียร์เริ่มเล่นก่อนนะครับ ดูว่าแชมป์เก่าจะป้องกันแชมป์ได้หรือไม่
ดูไฮไลท์จากช่วงครึ่งแรกมีโอกาสจังๆหนหนึ่งนะครับจากจังหวะวิ่งมาแปด้วยขวาของชาลีครับแต่ว่า บอลโดนไม่เต็มครับ
อ๋อนอกชนะจนนักฟุตบอลเก่านะ เป็นสุระศรีมาลัย
มีจังหวะได้สองไกลของเซฟครับว่าติดเซฟเดียว
คือช่วงต้นเนี่ยฮิปฮอปที่ฝ่ายที่มีโอกาสมากกว่านะขึ้นมาแล้วมีแต่คนเปลี่ยนแล้วพัฒนาหลุดเดี่ยวของทางลาดี้ตรงนี้น่าเสียดายมากที่มันไม่ตรงกรอบ
ล็อกสวยแล้วนะครับทำดีทุกอย่างแล้วครับแต่ว่าจิ้มลูกนี้หลุดกรอบไปนิดเดียวครับ
ครับ ถือว่าพัฒนาการของทีมยอดเยี่ยมมากครับทีมฮิปฮอป ทีนี้เข้ามาชิงได้ โดนบีบโดยทางลูกเทพ
ครับ
นะครับตัวแบ็คขวา
ไม่ได้ครับ 0-0 จากช่วง 45 นาทีแรก
ลูกเทพแกชื่อ
เป็นฝั่งอีสานครับเป็นฝ่ายที่ลุกเริ่มเล่นก่อน
อ้าว
ในช่วงครึ่งหลัง
ครับเมื่อกี้อยู่ที่บอล
เมื่อกี้ก็นึกว่าฮิปฮอป
อยู่ที่บอลไกลบ้างอีสานไม่ได้เกียร์
อ๋อเหมือนเช็คแล้วแสดงว่าครึ่งแรกฮิปฮอปเคลียร์
โอ้โห ครับดูว่าเกมเริ่ม
มีแนววางมีตัวขยับมีตัวขยับเอาบอลลงแล้วลูกนี้เกล
47 ได้แก่ AK 7 Even ครับ
โอ้โห 1-0
เอก7
AK7 ครับฮิปฮอปออกนำแล้
เย
ว
้
โอ้โหวางสวยมากครับจังหวะวางของพี่ฮอตเมื่อครู่นะครับ ดูครับ เห็นตามทางเลยครับดูพี่ฮอตเห็น AK7 ขยับไม่รับนะครับโอ้เหลืออีกบานเบอร์จับบอลแรกแล้วก็แปรสวนตัวเดียวเข้าไปครับโอ้โห1-0ดูครับ โอ้เบดีมากเบสิกดีมากครับ
บอลแรกล้วนๆเลยนะครับ
โอ้ first touch ดูครับ
เนี่ย
first touch ไม่หลุดแล้วแปรสวนตัวเดียวข้างหลังเพื่อนชูมือเฮไปก่อนแล้วนะครับ ดูอีกทีของพี่ฮอตครับในสนาม
เอา วางตรงนี้ได้
นี่ไง ไม่ต้องไปดูยูโร นี่ เป๊ะ
เป๊ะๆ ลูกนี้พี่ฮอตจับหลุดเท้าดูเครื่องมาแล้วเจ้าสวนของทางอีสานโดยแสนชัยถึงกล้องริมเส้นเอกพลมาให้เผื่อไปหน่อยครับเอกพลไม่ไหวแล้วครับว่า เสียบอลให้กับฮิปฮอป บอลยาวขึ้นหน้าข้างหน้า โอ้โหเชิญบอกสวยอาครับมาหลุดเดี่ยวไปไหลให้มาไม่เองเล่นเองแล้วล็อกมามีตัวสองมายาเก็บได้มายาลุยแล้วแทงมาให้กับทางลานี่โอ้โหลานี่หลุดทันเก็บได้ไหมปั่นโค้งโอ้โห ลานี่ 2-0 ที่ฮิปฮอปได้ประตูทิ้งห่างออกไปครับโอ้โห
โอ้สุดสวยเลยนะครับว่าแต่งบอลแรกเหมือนจะไม่ได้แล้วนะครับ โอ้โหลานี่สวยงามมากๆครับ โอ้โหหน้าสากลสุดๆเลยครับของทางฮิปฮอปนะครับเทคนิคจัดจ้านทั้งหมดเลยครับ มานี่เหมือนไม่ได้จบแล้วนะครับเนี่ยบอลมันเหมือนกิ๊กกักกิ๊กกักหลายจังหวะนะครับ ธนจนดักก่อนเข้าทางมาหยาคราวนี้ไหลจับบอลแรกเนี่ยครับโอ้โหคลึงมาเหมือนไม่ได้แล้วกลับตัวยิงลูกนี้ครับ นึกว่าสุภโชคสารชาติ โอ้โห 2-0 ครับพี่หมอบอกนำสวยงามมากครับลูกนี้ ดูอีกทีครับ
ทีมมามืดอย่างฮิปฮอปนะครับ
โอ้จากซีซั่นที่แล้วที่ผลงานไม่ดีครับปีนี้มาสุดๆเลยครับซ้อมมาดีมากครับพี่หมอทดเวลาเหลืออีกไม่ถึง3นาทีครับ
บอลยาวมา ติดลูกเทพแล้วเหลี่ยมนี้มาเข้าเหลี่ยมโอกาสของทางอีสานตีไข่แตกได้เอาละครับโดยเข้มหัสวี
เฮ้ย เอาละครับยังอยู่ครับยังอยู่ครับอีสานครับไล่มา1-2โอ้โหยังมาหันมามองปล่อยหลุดได้ยังไงครับเมื่อครู่
โอ้โห
เหลือ2นาทีเศษดูครับ โอ้โหดูจังหวะโดนโป่งกล้องขึ้นมาไม่ล้ำครับโอ้โห ยังเหลือโจ๊กเกอร์ครับโอ้ยืนอยู่เป็นคนสุดท้ายอยู่นิดหนึ่งครับ1-2
ดูจังหวะตวัดของเข้มนะครับ ตวัดหนีตัวยาเมาเสียบหน้าต่างเสาสองเข้าไป ตอนนี้ก็ แต่ทุกช่องมาถึงพี่ฮอตได้ยอมแทงต่อติดลูกเทพแล้วตรงนี้ ผู้สินไม่ว่าอะไรครับ บอลของเนี้ยกระโดดตัด สกลได้อยู่คือลมเส้นจังหวะนี้โอ้โหมาของทางมาหยามีตัวรอตัวไหนตัวไหนรออยู่ตัวไหนรออยู่โอ้โห ไม่ยอมจ่ายแล้วแถวสอง ลานี่ยังเก็บอยู่ ลานี่เก็บได้ ให้พีฮอต ย้อนขึ้นมา รอเสียงนกหวีดแล้วละครับ แล้วก็ จบเกมเป็นว่าโอ้โหแชมป์เป็นของฮิปฮอปแล้วครับ
โอ้สุดยอดมากๆครับเป็นฮิปฮอปนะครับที่คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับเอาชนะอีสานยูไนเต็ดได้2-1ครับขอแสดงความยินดีด้วย โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้โห สุดยอดสุดยอดสุดยอด อ่ะลุงและทหารขอลาไว้ตรงนี้นะฮะครับผมส่งไม้ต่อให้กับเบลและเจมส์คืนนี้อย่าลืมดูฟุตบอลยูโรทางคุณแซนนะครับฝากด้วย
603
ครับผม
ของซีซั่นแรกครับ แต่พวกเขาตั้งใจฝึกซ้อมและกลับมาจนกลายเป็นแชมป์ในซีซั่นที่ 2 ทุกคนครับ ขอเสียงปรบมือให้เจอฮิป
ใครจะไปเชื่อว่านี่คือมวยของซีซั่นที่แล้ว จะกลับกลายเป็นแชมป์ของ Idol League 2 ว้าว
โอ้โหพวกคุณสุดยอดมากครับสุดยอดจริงๆครับ นี่คือตัวแทนของความพยายามนะครับของเบล
ครับผม
เห็นได้ชัดเลยว่าการฝึกซ้อมเนี่ยทำให้พวกเขามีวันนี้ได้ครับ
เพื่อไม่เสียเวลานะครับผม
เรียนเชิญทั้งสองทีมนะครับ
ที่เป็นคนจัดทัพ ฮิปฮอปให้คว้าชัยชนะ เป็นยังไงบ้างวันนั้นเอาเล่าประสบการณ์ก่อนในฐานะของโค้ชแล้ววันนั้นเรามองเกมยังไงก่อน
มองเกมเลยครับก็อย่างที่บอกเรา ที่ผลงานของเราจากซีซั่นแรกเป็นที่โหลนะครับผมก็ ยังเห็นเราอยู่ในนอกสายตาแต่เรารู้อยู่แล้วนะครับเรามั่นใจในศักยภาพของเราเพราะว่าเราซ้อมกันมาหนักจริงๆถ้าเกิดใครมาเห็นนะครับว่าแบบว่าทำไมถึงได้แชมป์เนี่ยอยากให้เราดูที่ผลงานแล้วก็ผลลัพธ์ว่าทำไมถึงได้แชมป์ถ้าเกิดมาดูว่าเราซ้อมขนาดไหน ทุกคนจะไม่แปลกใจเลยประมาณอย่างนั้นมากกว่าครับผมครับแล้วก็สุดท้ายก็เป็นตามเป้าที่เราหวังไว้ครับผมครับว่าเราก็สามารถได้แชมป์ได้ครับและสุดท้ายก็ต้องขอบคุณทาง Idol League แล้วก็ขอบคุณ ปั้นจับนะครับที่จัดกิจกรรมดีๆอย่างนี้ขึ้นมาพวกเราทุกคนที่ชอบเรื่องฟุตบอลชอบเรื่องกีฬาแล้วและทำให้เรา
ทีมแล้วก็ขอบคุณโค้ชที่เราได้ติดต่อมาแล้วก็ทุกคนก็เต็มที่จริงๆทุกคนก็มีเป้าหมายมีความคาดหวังไว้ครับก็ วันนี้แล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดจริงๆเราก็มาทำกัน
ได้ร่วมบุญนี้นะครับแล้วก็ต้องพูดตรงๆว่าเราทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายแรงใจเพื่อการ แข่งขันด้วยแล้วก็เพื่อสุขภาพของเราด้วยและอย่างสุดท้ายคือเราได้บริจาคได้ทำสิ่งดีๆร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันเป็นการให้อย่างที่พี่โจบอกว่าให้ต่อให้ให้ต่อไปเรื่อยๆครับก็ดีใจมากๆครับไม่นึกว่าเราจะมาถึง ตรงนี้ได้แล้วก็เราพวกเราทำสำเร็จแล้วครับดีใจมากๆแล้วก็วันนี้ได้บุญเต็มๆเลย
ใช่ใช่ครับแต่แพ้ชนะไม่รู้อะแต่สุด
ดีใจมากที่ได้มา ร่วมสมทบทุนให้กับโรงพยาบาลกลับมาตอบแทนสังคม